สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับทีเด็ดบอลคืนนี้วันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน เรามาวิเคราะห์บอลคู่เด็ดในศึก FIFA Club World Cup 2025 กลุ่ม A ระหว่างอัล อาห์ลี ไคโร พบกับอินเตอร์ ไมอามี่นะครับ ส่วนเรื่องเวลาการแข่งขันระหว่าง 2 ทีมนี้จะเริ่มแข่งขันเวลา 7 โมงเช้าตามเวลาบ้านเราเลยนะครับ ซึ่งจะตรงกับวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ ก่อนจะพาไปวิเคราะห์เกมนี้แบบเจาะลึกขอชวนเพื่อนๆ ลองทายผลเล่นๆกันหน่อยครับ คิดว่าเกมนี้ใครจะชนะอัล อาห์ลี ไคโรหรืออินเตอร์ ไมอามี่คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ใครทายถูกนะครับและเป็นสมาชิกบ้านเขียวอยู่แล้วมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัล และเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้นะครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ Head to Head หรือสถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ ทั้ง 2 ทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์การแข่งขันครั้งนี้จึงเป็นการพบกันครั้งแรกนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดนะครับอัล อาห์ลี ไคโร ฟอร์มล่าสุดค่อนข้างดีในลีกอียิปต์นะครับ และเกมกระชับมิตรพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับใน 5 นัดหลัง ชนะ 4 นัดและเสมอ 1 นัด โดยเกมรุกยิงได้มากถึง 14 ประตูใน 5 เกมนะครับ ส่วนเกมรับยังมีความเหนียวแน่นไม่แพ้กัน ส่วนอินเตอร์ไมอามี่ฟอร์ม 5 นัดหลังในเมเจอร์ลีกนะครับแม้จะชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 1 นัด แต่เกมรุกยังยิงได้ถึง 15 ประตูเลยนะครับ แสดงให้เห็นว่าทีมนี้มีแนวรุกที่แข็งแกร่งและสร้างสรรค์โอกาสทำประตูสูงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เกมรับยังมีบางจุดที่ต้องปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ มาดูที่แผนการเล่นและนักเตะบาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับอัล อาห์ลีใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับ โดยจะขาดผู้เล่นแนวรุก 3 รายที่บาดเจ็บนะครับ แต่ยังไม่ใช่ตัวหลักนะครับ และแผงมิดฟิลด์ตัวรุกมีอาชาร์ปเบนคากี ฮุสเซน เอลชาฮัต และอักลัม คอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุนหัวหอกอย่างเนยิกลาดิซานะครับ เป็นตัวจบสกอร์หลักนะครับ ส่วนในฝั่งอินเตอร์ไมอามี่นะครับ ใช้ระบบแผนการเล่น 4-3-3 มีตัวหลักในแดนกลางและแดนหน้าอย่างหลุยส์ ซัวเรสและเลียวเนลเมสซี่นะครับ แม้ผู้เล่นจะบาดเจ็บถึง 6 ราย แต่ตัวหลักยังพร้อมลงสนามนะครับ ซึ่งช่วยให้ทีมยังคงความแข็งแกร่งได้ดีนะครับ สรุปภาพรวมแนวโน้มทีมที่จะชนะนะครับ เกมนี้อินเตอร์ไมอามี่ได้เปรียบหลายด้านนะครับ ทั้งสภาพสนามที่เล่นในบ้านตัวเองที่ฟลอริดานะครับ ขุมกำลังนักเตะที่มีระดับโลกและฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจนะฮะ ส่วนอัล อาห์ลีก็เล่นได้ดีนะครับ แต่ยังขาดความสดและยิงที่มากพอที่จะต่อกรกับทีมจากเมเจอร์ลีกนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปกันบ้างนะครับ คู่นี้ผมมองว่าต่ออินเตอร์ไมอามี่ 0.5 หรือครึ่งลูกยังไงก็ชนะครับ เพราะทีมเจ้าบ้านเล่นในสนามที่คุ้นเคยนะครับ มีนักเตะตัวหลักระดับโลกและยังฟิตสมบูรณ์อีกนะครับ และฟอร์มการเล่นโดยรวมถือว่าดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดอีกนะครับ ส่วนสูงต่ำแนะนำวางสูง 2.75 เพราะเกมเปิดแรกมีโอกาสยิงกันมากจากความดุดันของแนวรุก ส่วนสกอร์ที่คาดนะครับ คู่นี้ผมชอบอินเตอร์ไมอามี่คาดว่าอาจจะชนะ 3-2 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ใครที่ชอบวิเคราะห์ข้อมูลแน่นๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้